สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องLuiNeeกินแซ่บในต่างแดนเด้อพี่น้องวันนี้ได้ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ามาสู่พี่น้องครับผมเตรียมน้ำปลาไว้กันเทมันมานัวครับแต่ว่าก็ชิมลงไปแล้วผมจะ ก็แซ่บพอดีนี่แหละแต่ว่ากินไปไหมที่มันจาง ครับผมใส่พริกป่นก็ลวกผักเขายังหลายครับผมมีผักทั่วผักบุ้งพี่น้อง ผักสดก็หอมเปรย์ครับ สะระแหน่ นี่ใส่ไอ้หมูยอน้ำด้วยพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นประมาณ ครึ่งอันไอ้ เครื่องตะกร้าแล้วครับผมมันค้นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นก็ขาดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า มันซื้อมาได้สองมื้อละ อืม อย่าว่าแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม อืม ก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ช่องLuiNeeกินแซ่บต่างแดนนะพี่น้องเด้อ มาครับอยู่ไกลอยู่ไกลสุขุมสุขคน สวยน้ำกันพี่น้องแซ่บเพื่อเอาครับผม ขนมกินไทยเขาเนี่ยครับ อืม กินแต่กับแซ่บน้ำพี่น้องกับ มันเช้าน้ำปลาร้านะครับผม โอ้ย แซ่บครับ อาจเส้นจะบ่งามครับหานิ้วอยู่เพื่อเอา นั่นแหละฮะ อืม จะปากกรอบครับ อืม จะปากกรอบ ทานบางไงพี่น้อง สดหมูยอกัน เป็นกับพุ่มมึงกับสดเอาตัวพี่น้อง หิวครับ อืมมันเป็นหน่อยด้วยพี่น้องกับพุ่นครึ่งถาดนะฮะ ครึ่งกระจาดเว้าผิด ผักบุญไงสะระแหน่กับเขานะพี่น้อง เอามือนี่แหละเซ็ตไปปากเลย มาก่อน ทำไงครับ แซ่บนัว มียังกับใส่ตามนั่นนะครับผมผัก ไม่ได้ไปกระลงเสียไม่ได้พักกันจ่องมาลวกครับ สงกรานต์แล้ว ประมาณครับ ได้เดินทางกลับต่างจังหวัดกับเดินทางปลอดภัยสุขทุกคนนะครับเด้อ ต้องการก็ขอให้เที่ยวสนุกสนาน ม่วนๆครับ ปลาหวานกรอบมาก อร่อย แซ่บ ปันยำกระเบื้อง ตอนนี้ก็จะว่ากินเบิดพี่น้องเลย พอกินไปมาก็เริ่มอิ่มละ อืมออกมา น้ำชาของเรา เราไม่เป็นขวดเลย กินผู้เดียวนะครับขวดนี้ไม่ให้กินน้ำ <coughs> ก็จะสมัคร โอเคครับพี่น้อง มาหาหมออิ่มนะครับผมกินเบอร์แบบไหนว่ารสชาติแบบไหนจะว่ากันพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เมนูเรื่องรีดครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วพี่ครับผม